ครัวกลางจัดการลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือ 4 หน่วยงาน ภายใต้โครงการเฉลิมพระเกียรติพ่อหลวงไทย ร่วมใจเพื่อเยาวชนและครอบครัว ซึ่งถือเป็นการประสานความร่วมมือ เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้รับการแก้ไข จนกลับตัวเป็นคนดี และผู้เสียหายได้รับการชดเชยเยียวยาตามกฎหมาย ติดตามจากรายงานจากคุณกาญจนาสมบุญตันค่ะ
ห้องฝึกอาชีพสำหรับบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชนที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลเยาวชนและครอบครัวกลางถือเป็นมิติใหม่ของศาลเยาวชนและครอบครัวกลางภายใต้ศูนย์ประสานงานและติดตามผลการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชนซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่างศาลเยาวชนและครอบครัวกลางกับวิทยาลัยสารพัดช่างที่ต้องการเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนเหล่านี้ได้รับความรู้พัฒนาทักษะความสามารถทางวิชาชีพเพื่อนำไปใช้พัฒนาตนเองในอนาคต
โดยเจตนารมณ์ของศาลเยาวชนและครอบครัวเนี่ยนะ เรามุ่งเน้นให้มีการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็ก เยาวชนที่กระทำความผิด ให้สามารถกลับตัวเป็นคนดีนะครับไม่กลับไปกระทำความผิดซ้ำ นะครับทีนี้ การดำเนินการตรงนี้ โดยเฉพาะศาลเนี่ยเราไม่สามารถดำเนินการได้ด้วยลำพัง องค์กรเดียวมันต้องมีความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กให้กลับตัวเป็นคนดีเนี่ยมันทำได้หลายรูปแบบ รูปแบบหนึ่งก็คือการที่ให้ เขามีวิชาชีพ นะครับเด็กที่เข้าไป ได้เรียน การศึกษาอาชีพเนี่ยมันจะทำให้ เขาได้กลับตัวแก้ไข กลับตัวเป็นคนดีไม่กลับไปกระทำความผิดซ้ำนั่นคือเป้าหมายที่เราอยากให้มันเกิดขึ้น
นอกจากศูนย์ประสานงานและติดตามผลการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชนแล้วทางศาลเยาวชนและครอบครัวกลางยังร่วมมือกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพและสำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวจัดตั้งศูนย์คุ้มครองสวัสดิภาพเด็กและบุคคลในครอบครัวเพื่อให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษาหรือไกล่เกลี่ยให้กับประชาชนที่มีเรื่องเดือดร้อนเกี่ยวกับการใช้ความรุนแรงในครอบครัวรวมไปถึงการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของเด็กและเยาวชนที่ได้รับความเดือดร้อนซึ่งถือเป็นการทำงานเชิงรุกตามเจตนารมณ์การสร้างความเข้มแข็งและลดความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัว
ก็อีกงานหนึ่งก็คืองาน คุ้มครองสวัสดิภาพมันก็เป็นงานที่เกี่ยวกับ สำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวซึ่งดูแลในเรื่องความรุนแรงในครอบครัวซึ่ง เรามองเห็นว่าปัจจุบันนี้ ในสังคมไทยเนี่ยมันเกิดความรุนแรงในครอบครัวสูงมากคือถ้า เราได้แก้ไขตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยเราจะลดตรงนั้นไปได้
โดยกระบวนการของศูนย์ประสานหน่วยงานและติดตามผลการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชน จะมีการฝึกอบรมวิชาชีพหลักสูตรระยะสั้น ให้แก่เด็กและเยาวชนซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิด และจะมีการติดตามผลการเรียนอย่างใกล้ชิด ขณะที่ศูนย์คุ้มครองสวัสดิภาพเด็กและบุคคลในครอบครัว ในศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง จะรับแจ้งสิทธิ์และให้ข้อมูลการช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหาย รวมไปถึงรับคำขอของคดีเยาวชน ที่มีสิทธิ์ได้รับการช่วยเหลือตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และจะมีการติดตามผลการให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องเช่นกัน การบูรณาการระหว่างศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และกระทรวงยุติธรรม ผ่านการลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือ 4 หน่วยงาน ถือเป็นหลักประกันถึงการทำงานที่เป็นระบบและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตามเจตนารมณ์ของศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง ที่มุ่งเน้นให้มีการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชน ที่หลงผิดให้กลับมาเป็นอนาคตที่ดีของชาติอีกครั้ง กาญจนาสมบุญตัน รายงาน